ย้อนคำทำนาย บอกระวังโรคภัยไข้เจ็บ ทั่วโลกไทย แปลคือโควิด สองพันสิบเก้า เป็นคนแรกที่เตือนเรื่องนี้ไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อเปิด YouTube หัวข้อเรื่องดวงเมือง อาวะมงคลนิมิตปีคาดอายุระวัง ดาวคราดดาวพฤหัสจรมรณะ ช่วงกรียุคบอกไว้เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเห็นคำว่าอาวะมงคลแปลว่าโชค ร้ายเคราะห์ร้ายความหมายคือไม่เป็นมงคล ปีคาดอายุก็แปลว่าปีพิฆาตอายุหรือทำลายอายุสุขภาพ ผู้คนทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยในปัจจุบันนี้ และเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันสิบหก ก่อนหน้านี้ได้บอกไว้ในหัวข้อเรื่องปีคาดอายุดวงโลกไทยคือให้ดูปลาย หกสิบ ถึง หกสิบสอง และเพิ่มเติม หกสิบสาม ให้ระวังเหตุทั่วโลก ในบทความอาวะมงคลนิมิตปีคาดอายุ ดาวคราดพฤหัสจรมรณะช่วงกรียุค เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ระบุไว้มีใจความว่าถือเป็นปริศนาของดวงเมืองที่น่าจับตามอง ถือว่าเหตุการณ์บ้านเมืองแต่ละช่วงแต่ละตอนไม่ปกติน่าวิตกกังวลแทบทั้งสิ้น จะเห็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นครั้งต่อไป ข้อที่หนึ่ง เป็นเรื่องของบางคนบางกลุ่ม ในเรื่องของการหมิ่นสถาบันที่จะต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไป ข้อที่สอง ดวงเมืองดวงโลกจะเจอภัยพิบัติทางธรรมชาติ โดยเฉพาะเรื่องที่ต้องระวัง คือภัยทางน้ำมรสุมที่จะหนักหนาสาหัสทั่วโลก จะเจอภัยพายุลูกเห็บที่รุนแรง ข้อที่สาม สงครามก่อการร้าย เคยเขียนไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะเห็นทั่วโลกสิ่งที่น่ากลัวคือความขัดแย้งของจีนกับอเมริกา ข้อที่สี่ การเมืองไทยที่จะอุณหภูมิการเมืองบ้านเมืองจะร้อนขึ้นอีกเมื่อมีการเลือกตั้งประชาชนจะแบ่งกลุ่มเป็นสองฝ่าย เช่นเดิม ข้อที่ห้า ดาวพฤหัสเป็นมรณะที่เกี่ยวกับคุณธรรมและศาสนา ข้อที่หก จะเป็นเรื่องที่ต้องระวังที่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งคนและสัตว์เลี้ยง ข้อที่เจ็ด ให้ดูค่าเงินเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลก ดูวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยในอนาคต ข้อที่แปด เรื่องของต่างด้าวจะทะลักเข้าเมือง เข้ามาแย่งอาชีพคนไทยก่อปัญหาในสังคม ข้อที่เก้า ปัญหาภัยทางสังคม นับวันจะรุนแรงยิ่งขึ้น เรื่องทั้งหมดให้ดูตั้งแต่สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป เป็นช่วงเริ่มต้นของปีคาดอายุของดวงเมืองดวงโลก